แม่รู้จักน้ำเต้าไหม
น้ำเต้าคือน้ำเต้าฟักทอง
อันนี้คือคนบ้านเราไม่ใช่หรอวะอันนี้คือน้ำเต้ากาโตะโก ไหวหรือเปล่าทีมัง
ไปเฮ้ยปุ๊บเฮ้ย
สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้กาโตะครับมาแล้วครับแฟนคลับวันนี้เรามาที่จังหวัดนครนายกถือว่าเป็นการเปิดตัวรายการใหม่ครับเป็นรายการกาโตะโกทั่วไทยเป็นรายการที่บอกว่าแบบหลุดโลกไปก็ได้เพราะว่าเราไม่มีสคริปต์แฟนคลับกาโตะถ้าบอกว่าที่ไหนดีที่นั่นสนุกที่นั่นมีของอย่างนั้นมีนี่น่าให้ลองบอกแล้วผมไปเลยไปหาแฟนคลับเอาเพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube กดกระดิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับสถานที่ที่เรามาก็คือบิทเทอร์อะไรนะ บิทเทิลสวีท บอกแล้วนี่ก็บอกแล้วนี่ว่าตอนที่ว่าเรียนหนังสือให้เรียนภาษาอังกฤษไม่เรียนเรื่อขอให้มีความสุขมากๆนะครับกับการได้ชมรายการกาโตะโกทั่วไทยวันนี้เราจะไปไหนต่อเดี๋ยวไปดูกันครับเชิญ กองทัพเนี่ยมันต้องเดินด้วยท้องอยู่แล้วแหละทีนี้ก็สั่งกับข้าวมาทานนะครับแกงแรกนี่คือปลาดุกฟู ผัดพริกสดนะครับแน่นอนนี่ของโปรดนะครับชอบมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยที่ใต้ไม่มีครับนี่ต้องมาที่นี่เลยก็คือ โรตีแกงเขียวหวานไก่แล้วตอนนี้สั่งน้ำด้วยน้ำนี่ชัดเจนเลยเป็นน้ำอะไรนะปลาปั่นเนี่ย เอาน้ำกระท้อนลอยแก้วนะอันนี้ชัดเจนเลยลองกันก่อนลองดูครับทุกคนครับน่าทานมาก น้ำลายย้อยแล้วล่ะ <laughs> เอียชัดเจนเลยนี่พนักงานนะ ชัดเจนเลยอยู่ฮามเลยนี่น้ำอะไรจ๊ะน้ำกระท้อนลอยแก้วสมูทตี้ก็ทำจากกระท้อนใช่ไหม อ๋อชัดเจนลาวมันลองดูนะว่ารสชาติดีไหมลองดูชัดเจน โอเคอยู่นะมีความรู้สึกว่ามันคือกระท้อนอ่ะมันเป็นน้ำกระท้อนนี่ก็ไม่เคยกินแล้วอาหารอีกชิ้นหนึ่งครับอันนี้ก็ทานปลื้มปฏิกันวะคือไม่กล้าถามเขาว่ากินยังไงอายเขากันแหละให้เขารู้ว่ามาแต่คอร์ด คือ โอ้เอาปนี้ นี่ เอาอันนี้ใส่เอาปนี้ไปเลยเราต้องบัมบัมปนี้ อันนี้เนี่ยเอาใกล้ๆซาซิมิกันมันนะจ้ามันนะ กินด้วยบ้า ทานของคาวเสร็จต้องมากินของหวานเขาเรียกว่าขนมปังลายวัวไส้ลาวา นี่มาดูลาวากัน ลาวานี่ แดงแปลบเลย ชอบ อันนี้ชอบจริงเลยนี่ชัดเจนเลย ถ้าเคยอยากรู้ว่าร้าน Bitter Sweet เนี่ยอยู่ตรงไหนนะใน GPS ก็มีนะพิมพ์ในเขาเรียก Google Map อ่ะก็มีมาตอนนี้กาโตะมาแล้วนี่ ถ้าร้านไหนกาโตะไปรับรองควันทง เขาบอกว่าความรักนี่มันก็เปรียบกับต้นไผ่ข้างนอกดูแข็งแรงเพียงใดแต่ข้างในก็ยังว่างเปล่าพามพามตอนนี้เราอยู่ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะครับซึ่งเป็นวัดวัดหนึ่งของจังหวัดนครนายกมีความแปลกตรงที่ว่าต้นไผ่อยู่หน้าวัดเลยมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเดินเข้าแบบถ้ำอ่ะก็เลยอยากพาทุกคนนะครับไปชมด้านในไปดูบรรยากาศครับมีแม่ค้ามีพ่อค้าโอ้โหเยอะแยะไปหมดแล้วเป็นชาวบ้านของทางข้างวัดได้ทำมาหากินกันมันถือว่าเป็นวันปกติแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะจะแน่นมากแต่ก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่ด้านในเยอะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเว้ย วัดนี้เป็นอีกหนึ่งวัดครับที่น่ามามากผมเคยรู้จัก ในโซเชียลครับดูในโซเชียลแล้วก็มีความแปลกใจว่ายังตั้งคำถามอยู่ในใจว่าทำไมถึงต้องมีต้นไผ่ก็ได้ทราบเป็นคร่าวๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับทางเข้าวัดก็จะมีกอไผ่แบบไม่เยอะทีนี้หลวงพ่อเจ้าวาดครับก็ได้ซื้อต้นไผ่เนี่ยมาปลูกจนกลายเป็นแบบมันเป็นเขาเรียกว่าที่ถ่ายรูปเป็นที่เช็คอินของพวกเรานะครับทุกคนเลยเชิญชวนครับอยากจะพามากาโตชอบแรงนี้ถือว่าชัดเจนแล้วของกินเยอะแยะไปหมดแล้วก็ขายผมชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ในเมื่อเรา มาในถิ่นอีกถิ่นหนึ่งก็ต้องเคารพนับถือสถานที่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาแม่ค้าด้านหน้านะครับ ไปถามเขาว่าขายดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างไหมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่ค้าจะตอบยังไงนะครับเชิญครับอ๋อนี่เนี่ยตลาดนะครับนี่เป็นบริเวณตลาดก็เห็นคนสงขลามาถึงนี่เลยเห็นไหมพี่คนใต้นะคนคอนพี่ ชัดเจนนะพี่นะ นี่คือเจออะไรคนปีนี่
พี่เธอมาลอดทาง
ไอ้ยาดูรอดทางเลยพี่ชัดเจนเลยนี่เป็นข้องชาวบ้านต่างพี่แล้วเนี่ย
ใช่
นี่เขาเรียกอะไรอะครับ
ฟักทองจ้า
ฟักทอง บ้านเรานี่เขาเรียกน้ำเต้ากัน รู้จักไหมแม่รู้จักน้ำเต้าไหม
น้ำเต้าคือน้ำเต้าฟักทอง
อันนี้คือคนบ้านเราไม่ใช่หรอวันอันนี้คือน้ำเต้าแล้วขายยังไงอะคะ
ลูกละ30 บาทจ้า
โอ้ลูกละ30นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของที่บ้าน
ค่ะ
นี่ปลูกเองเลย
ค่ะ
โอ้ชัดเจนนะอันนี้ก็คือเป็นสินค้าของชาวบ้านที่อยู่ข้างวัด ชัดเจนมาก วันนี้มาภาคกลางร้อนไหมครับร้อนมาก ดูคนไหมครับอันนี้คือแบบสินค้าบานๆสินค้าบานๆเลยครับฝากด้วยนะครับทุกร้านเลยในวัดจุฬาภรณ์วนารามแห่งนี้ น้ำกระท่อมมะนาวน้ำผึ้ง ชัดเจน มานครนายกทั้งทีครับ ถ้าไม่มาที่นี่ไม่ได้ผมด้วยความที่ช่ำชองในเรื่องรถวันนี้เราพามาหารถที่ผมมีความรู้สึกว่าผมช่ำชองมากที่สุดเขาเรียกรถคันนี้ว่า ABC
ATV ครับ
อ๋อ A อะไรนะ
ATV
ATV พลาดหน่อยนึงเพราะว่าบวชมานานครับต้องขออภัยวันนี้พี่ช่วยแนะหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
สตาร์ทยังไงครับยังไงผม
คุณพี่ขึ้นรถเลยครับ
โอเค ไม่ต้องอะไรมากแล้วขับเลย
ครับผม
แต่ว่าเคยมีไหมแบบรถแหกโค้งไปอยู่ข้างควรมี
ก็มีบ้าง
มี
ถ้ารั้นผมครับไม่ฟังผม
จริงเหรอ
ครับผม
ผมฟังคุณก็ได้
ครับผม
ไปพร้อมกาโตะโก ไม่ไหวเลย ไหวหรือเปล่าตีมัง ไหวหรือเปล่า สู้เราได้เปล่า อยู่ในสวนทุเรียน ผมพยายามเก็บภาพเหล่านี้เอาไว้เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะได้ออกมาจากสถานที่แห่งนี้หรือเปล่า ขอบคุณพี่ๆมาก
ครับผมเป็นไงเส้นทางผม
ผม โอ้สุดยอดครับหนุกมากแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆคือกำลังแขนมันได้ออก
ลำบากใช่ไหม
กำลังแขนกำลังใจมันสำคัญนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับวันนี้ก็คือได้ความสนุกมากๆและความสุขนี่หาได้ค่อนข้างจะยากนะปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเชิงบวกเข้าไว้ให้มีความสุขเข้าไว้ยามใดมีความสุขจำผมเอาไว้หัวหน้ายามก็มีความสุขครับนะพี่มากนะครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผมมีโอกาสมาที่นครนายกผมจะมาอีกครับสนุกมากราคาอุ้ยราคาเป็นกันเอง
ได้เลยครับพร้อมรับใช้เลยครับ ที่พักของเรา
ที่พักของเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ใช่ มีแน่นอนแต่พี่ไม่บอกกาโตะตอนนี้เดี๋ยวกาโตะรู้แล้วเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์เอาเซอร์ไพรส์อีกแล้วเมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์พักแล้วขอบคุณมากๆเลยครับกาโตะ Go ทั่วไทยเฮ้ บรรยากาศแบบนี้มันนึกถึงความรักความรักธรรมชาติรักใครก็แล้วแต่แหละแต่มีความรู้สึกว่าความรักมันก็เหมือนกับโควิดไม่มีใครอยากติดหรอกครับเพราะพิษมันมองไม่เห็น วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาน้อยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับทุ่งนาน้อยวันนี้เป็นสถานที่ที่เราจำเป็นต้องมาพักผ่อนนะครับเพราะว่าชีวิตเรานะครับเล่นมาทั้งวันเหนื่อยมาทั้งวันต้องพักผ่อนก่อนที่จะพักผ่อนโฮมสเตย์วันนี้มีโฮมสเตย์แบบบ้านๆผมชอบมากๆครับบรรยากาศแบบสุดยอดมากๆคืนนี้ก่อนที่จะนอนอ่ะทีมงานเขาบอกผมแล้วว่ามีกิจกรรมที่ต้องทำแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้ทำอะไรเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปครั้งหนึ่งแล้วกาโตน้องวันนี้ความแกะแต่งตัวมาเลยที่ดู นี่คือความแกะนี่คือที่ไปฟาร์มแกะแต่ที่ได้มาคือความอะไรความทรหดที่อยู่แบบลำบากมากๆที่ไปบุกโคลนบุกป่าโอ้โหสุดยอดเลยเราไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้เขาจะให้เราทำอะไรพี่ครับเชิญ
เรามาถึงทุ่งนาขนาดนี้ครับกาโตะ พี่ก็เลยอยากจะให้เราอ่ะทำอาหารให้ทีมงานกินหน่อยสักหนึ่งเมนู
มั่นใจอ่ะ
ใจแต่พี่อยากให้เราลองไปจับวัตถุดิบนั่นก็คือปลาเนี่ยตามทุ่งนาเนี่ย แต่ไม่ได้จับคนเดียวนะเดี๋ยวมีคุณลุงมาช่วย
เนี่ยคุณมั่นใจเหรอว่าผมจับได้ผมทำกับข้าวได้คืนนี้ไปดูกันนี่ต้องมาจับปลาจริงเหรอ ผมขอทีมงานสองคนนี้ลงมาด้วย ขอเลยสองคนเชิญเลยครับเชิญผมขอลงมาด้วยครับเพราะถือว่าเราต้องรักกันมีเหลือไหมวะไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ กินได้เลย
อันนี้เอาจะกินได้
ตัวแล้วเห็นตัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆล้อมมัน
ไหน ไปกาโตะวะ
นั่นมันเริ่ม
เดี๋ยวที่อีกคนนึงไม่มาทีอ่ะ
เฮ้ยนี่มาแล้วเรื่องนี้
พี่มันจะมาทางผมไหม
ไปดิไปทาง
ตาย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 
เดี๋ยวตะล่อมตะล่อมตะล่อมมันเข้ามา
โอ้ย แบบมันปล่อยโอ้ย
ไปเฮ้ยปุ๊บเฮ้ย
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
เอาลูก
ดักไว้ อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวจับ
ล้อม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 
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลย
เย้ นี่มันอันนี้ใช่อันนี้มันต้องได้มันต้องโดนมันชัดเจนบัส
ทำเมนูอะไรดีครับ
ทำเมนูอะไรดีวันนี้
ขอมาใกล้ไม่ต้องจับ
มาใกล้ตัวดูทำเมนูอะไรดีวันนี้
ไม่รู้ดิเดี๋ยว อันนี้ไม่กล้าจริงๆไม่ใช่ว่าพูดเล่น มันใหญ่มากนะพี่ทีมงานวันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเราจะพาไปทำเมนูเด็ดๆกันขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก เราไปจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้จับ ให้คุณพ่อจับเพราะผมไม่ไหวจริงๆอันนี้บอกตรงๆว่าไม่ไหวจริงๆและหลังจากจับมาเสร็จเราก็มาแปลงร่างนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือเนื้อปลาช่อนที่เราทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราอยู่กับเจโส คาราโอเกะ วันนี้ผมจะเป็นกุ๊กนะครับหลังจากที่ผม ไม่เคยทำกับข้าวมาเลยนะครับวันนี้เมนูที่จะทำแน่นอนอยู่แล้วครับพระเอกของเราคือปลาช่อนนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าปลาช่อนคือปลาช่อนอะไรผัดอะไรผมก็ไม่รู้เพราะว่านี่มีอุปกรณ์เต็มไปหมดวันนี้เราทำเมนูอะไรจ๊ะ
ปลาช่อนผัดตั้งโอใส่ ลุยค่ะ
ตั้งโอนี่ลุยนี่บ้านเราก็เรียกผักอะไรนะ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวใช่ไหมแล้วทำไมเขาเรียกตังอุ้ยไอ้นี่
คนโคราชเขาเรียกลุย
โคราชเรียกลุยเหรอแล้วเนี่ย
อันนี้เขาเรียกตั้งโอ
นี่ผักตั้งโอ
ตั้งโอ
ตั้งโอนี่แต่ถ้าบ้านเราก็เรียกผักชีใหญ่นะ ขั้นตอนแรกเลยคุณพี่ขาก
ระทะร้อน
อันนี้น้ำมันใส่เยอะไหมครับ
ใส่แค่พอประมาณ
พอประมาณนะ อย่าบอกด้วยนะครับว่าพออย่ามากนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงต่อเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับเอาน้ำมันร้อนแล้วเจ๊
น้ำมันร้อนแล้ว
ครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ
เราก็ใส่ปลาลงไป นั่นไง ใส่อีกหน่อยลูกใส่อีกหน่อย นั่นละโอเค
ภาษาใต้ก็เรียกว่ามันฉูดนะครับ นี่ต้องรอไหมไม่ต้องไปทำมันนะ ปล่อยมันไหมครับ
แล้วเดี๋ยว กาโตะก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยครับ
ใส่เลยเหรอครับ
ใส่เลยใส่เลย อันนี้คือผงนัว
ผงนัว อันนี้คือ
อันนี้คือ
นัว นัวแบบที่สองไม่อร่อยได้ยังไงว่าตรงนี้มันนัวหมดที่วันนี้ตาลนะน้ำตาลใส่ไปเลย ซอสปรุงรสนะครับซอสปรุงรส โอเคซอสปรุงรสนะครับอันนี้ก็คือน้ำมันเหาะ ต้องช่วยกันแล้วนะขอบคุณมากนะเจ๊
ใส่ผักเลยลูก
โอเคครับเอาถึงอะไรต่อไหม
สักทีสิลูกบอกให้ใส่ผักไงลูก
ผมไม่บอกตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่
แล้วก็ตึงให้แรงเหลืองมาอยู่อ่ะ เอาดูนะครับอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ ภาษาโคราช
ลุยลุย
ลุยนี่เราใส่ลุยนะครับภาษาโคราชใส่ไปเลยเต็มที่ไปเลยเอาที่เราชอบ นะครับ
เดี๋ยวใส่น้ำหน่อยนะลูก
ได้เลยครับขอบคุณมาก
มันได้สลบ
เริ่มอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงนะ
ใส่อันนี้คือสำคัญเลย
อันนี้คือ
ตั้งโอ
ตั้งโอครับ
ตั้งโอ
ตั้งโอนี่คือชัดเจนเลย
ตั้งโอ
นี่ใส่ไปเยอะไหมครับไม่ต้อง
หมดเลยจะได้หอมหอม
หอมเลยเหรอโอ้
เลย ชิมไหม
ฮะ
ชิมไหม
ลองดูนะแม่
ชิมไหม
อันนี้คือครั้งแรกเลยนะแม่ผมไม่เคยทำเลย
เป็นไง
ไอ้ยะ ฮัลโหลครับ สุดยอดเลยแม่ เตรียมตัวทีมงานแฟนคลับ ก็อยากกินฝีมือกาโตะแน่นอนเลยนะครับ อะ
ปลาด้วยไง
ผักอ่ะผักอ่ะ
นี่โปรดิวเซอร์ครับ อันนี้ชัดเจนไหม กิน โอเคนี่ วันนี้ก่อนนี่ เอาดิจริงดิ กาโตะ ผัดชา โอเคไหมพี่ โอเคใช่ไหม ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจพี่ผมมั่นใจ อ่ะ อะไรพี่
เอาแล้วนะ
เต็มที่เลย ระวังร้อนร้อนไหม ร้อนไหม
อร่อย
เห็นไหมเธอดูแม่เธอดินี่ก็น่ารักมากเลย นี่ยังเต้นอยู่คนเดียวแหละที่ว่าร้อย
อร่อยอ่ะ
นี่คือคนที่จริงใจมากๆผมเชื่อเลยว่าคนที่เขาไปชิมมาแล้วก็ทำหน้าเนี่ยเขาคือมันไม่เต็มร้อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ใช่ใช่ใช่แม่
อร่อยจริง
ใช่ไหม ผมก็ว่าอร่อยอยู่แล้วแม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วครับสนุกมากมีความสุขมากแต่ว่ารู้สึกว่ามันเพลียมากครับทุกคนครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ช่วยผม ในการที่ทำให้ผมไม่เพลียก็คือมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากมาฝากกับทุกคนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมใช้อยู่ตลอด คอดี้เชน นะครับถั่งเช่าจากทิเบตสำหรับถั่งเช่าตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของเห็ด4ชนิด นั่นก็คือเห็ดหลินจือเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็ดยามาบูชิตาเกะครับส่วนผสมทั้ง4ชนิดนี้นะครับจะช่วยให้เรา 1 นอนหลับสบาย 2 ไม่ปวดเมื่อยร่างกายเลยครับ 3 ทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงมากๆเลยครับทานวันละ1แคปซูลนะครับก่อนนอนทุกคืนตื่นเช้ามานะครับจะสดชื่นแบบกระปรี้กระเป๋ามากแล้วแบบฟินฟินอยากเดินทางต่อไม่งัวเงียไม่ง่วงนอนเพราะสินค้าตัวนี้ถั่งเช่าตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมครับ แล้วถ้าใครสนใจนะครับ ผมบอกเลยว่าการสั่งนี่ง่ายมากๆเลย สั่งทางไลน์ได้เลยครับ ID Line นะครับ พิมพ์ไปที่ @tv999 นะครับ ย้ำนะครับ ต้องใส่แอดก่อนนะครับ @tv999 หรือจะเป็น QR code อยู่ตรงนี้เลยนะครับ หรือใครไม่ถนัดโทรได้เลยครับ 02 016 0000 ตอนนี้มีโปรพิเศษนะครับ 1 กล่องนะครับ บรรจุ 30 แคปซูลครับ ใช้ได้ 30 วัน ราคาเพียง 699 บาทครับ แม่แม่พ่อพ่อทุกคนทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ค่าส่งเราจัดส่งฟรีส่งถึงบ้านกันเลยนะครับ ทั่วประเทศไทยครับ และที่สำคัญมีเก็บเงินปลายทางด้วย ดึกมากแล้วครับวันนี้ทานเสร็จเรียบร้อย ปกติผมทานเสร็จผมก็นอนเลย วันนี้นะครับขอตัวเข้าไปนอนก่อน เพราะพรุ่งนี้มีกิจกรรม มีสถานที่หนุกๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับขอบคุณมากครับ ขอตัวไปนอนก่อนครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย อยากจะฝากกับทุกคนนะครับว่าถึงแม้ว่าแสงอาทิตย์มันจะแยงตาแต่ถ้าเธอมองมาเนี่ยมันจะแยงใจเอา นี่พอ7 โมงเขาถอยออกไปนิดนึง กติกาของเขาคือถ้ามาช้าเขาจะให้เราว่ายน้ำเข้าไปที่เรือนเลย อันนี้มันก็จะเป็นแบบ เส้นทางที่แบบเขาแนะนำไว้แล้วว่าเราต้องไปทางนี้มาทางนี้คือเราอยากจะไปตำเท้าเดินไปทางอื่นนะหลงแน่นะผมบอกไว้